แรงแห่งมนุษยธรรม น้ำใจเป็นสิ่งซึ่งผู้คนควรหยิบยื่นให้กัน โดยปราศจากข้อต่อรอง น้ำใจที่มีให้แก่กันด้วยความบริสุทธิ์นั้น สร้างสรรค์ความสว่างให้กับชีวิตของคนอื่นอีกมาก และช่วยแต้มเติมโลกใบนี้ให้งดงามน่าอยู่ยิ่งขึ้นไปอีก เรื่องนี้เกิดขึ้นในมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานครนี่เอง วันนั้นคุณปรีชากำลังจะเดินทางไปดูงานที่ฝรั่งเศสเป็นเวลา1 เดือน เมื่อคุณปรีชาเดินทางไปเช็คอินที่สนามบิน ก็พบว่าเครื่องบินจะมาถึงล่าช้าไปอีก 4 ชั่วโมง คุณปรีชาจึงตัดสินใจเตร็ดเตร่อยู่ในแถบดอนเมืองนั่นเอง เมื่อจำได้ว่าเพื่อนคนหนึ่งเคยบอกไว้ว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านหนึ่งในแถบนี้อร่อยมาก คุณปรีชาจึงนั่งแท็กซี่ไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวทันที ลงมือกินก๋วยเตี๋ยวไม่เท่าไหร่ ก็มีเด็กคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน แกเดินขอสตางค์ลูกค้าในร้านแทบทุกโต๊ะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครให้เงินแกเลยแม้แต่บาทเดียว คุณลุงครับ ขอเศษสตางค์ให้ผมสักหน่อยเถอะครับ พ่อของผมไม่สบายมาก ผมจะหาเงินไปซื้อยาให้พ่อ คุณปรีชาเงยหน้าขึ้นมอง ก็พบดวงตาใสๆของเด็กน้อยที่กำลังมองหน้าเขาอย่างวิงวอน เหมือนมีบางอย่างดลใจให้คุณปรีชารู้สึกสนใจพร้อมกับเอ็นดูเด็กคนนี้ขึ้นมา จึงถามว่า พ่อของหนูป่วยเป็นโรคอะไร ทำไมต้องเที่ยวมาเดินขอเงินซื้อยา เด็กชายคนนั้นมีใบหน้าเศร้าหมองเหมือนกับว่าจะร้องไห้ พ่อผมป่วยมาหลายวันแล้วครับ พอออกไปถีบรถซาเล้งรับซื้อของเก่าไม่ไหว เลยไม่มีเงินมาซื้อยาแก้ไข้กิน นอนซมมาหลายวันแล้วครับ คุณปรีชาจึงถามต่อไปอีกว่า ที่หนูพูดมานี้เป็นความจริงหรือเปล่า เป็นความจริง ผมไม่กล้าโกหกท่านครับ เด็กตอบ แววตาซื่อๆ ไร้มารยา ทำให้คุณปรีชารู้สึกสนใจ และเกิดความเชื่อขึ้นมา จึงไล่เลียงต่อไปว่า หนู พาฉันไปดูอาการป่วยของพ่อหนูได้ไหม เด็กน้อยรีบรับคำตกลงทันที ก่อนจะออกจากร้าน คุณปรีชาจึงนึกขึ้นได้ว่า เจ้าหนูอาจจะยังไม่ได้กินอาหาร จึงถามแกว่า หนูกินอะไรมาแล้วหรือยัง กินก๋วยเตี๋ยวไหม ฉันจะออกสตางค์ให้ ผมไม่เป็นไรครับ แต่ผมอยากได้ก๋วยเตี๋ยวไปฝากพ่อสักห่อหนึ่ง เด็กน้อยตอบ คุณปรีชาเพ่งดูเด็กน้อยด้วยความรู้สึกสงสารและเอ็นดูทวีขึ้น เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความกตัญญูสูง คิดห่วงพ่อก่อนที่จะห่วงตัวเอง คุณปรีชาจึงสั่งก๋วยเตี๋ยว2ห่อใส่ถุง เมื่อรับก๋วยเตี๋ยวแล้ว เจ้าหนูก็วิ่งนำหน้าด้วยท่าทางดีใจไปทางตรอกเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ห่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวมากนัก ถึงแล้วครับ นี่ไงครับบ้านผม เจ้าหนูวิ่งนำหน้าเข้าไปในสลัมแห่งหนึ่ง บ้านโกโรโกโสแต่ละหลังบูดเบี้ยว ทำท่าว่าจะพังแหล่มิพังแหล่ ที่ตั้งอยู่บนน้ำครำที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าตลอดเวลา เด็กน้อยไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องเช่าสังกะสีเล็กๆ ท่าทางอุดอู้ บนพื้นไม้มีเสื่อเก่าๆปูอยู่ผืนหนึ่ง บนเสื่อนั้นเอง มีร่างของชายผอมบางผู้หนึ่งนอนหลับอยู่ พ่อครับ แกเป็นไข้นอนอยู่อย่างนี้มาตั้งหลายวันแล้ว เสียงเจ้าหนูพูดเป็นเชิงแนะนำ คุณปรีชาพยักหน้ารับโดยไม่กล่าวสิ่งใด หลังจากนั้นซักถามอยู่ครู่หนึ่ง คุณปรีชาก็ได้ทราบว่า เด็กน้อยอาศัยอยู่กับพ่อกันตามลำพังสองคน ส่วนแม่ของเขาได้ทิ้งไปตั้งแต่ยังเล็ก เขาจึงเติบโตมากับพ่อที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา ฉันจะช่วยพาพ่อหนูไปโรงพยาบาลก็แล้วกัน คุณปรีชาตัดสินใจโทรไปที่สนามบินเพื่อเลื่อนการเดินทางออกไปเป็นวันรุ่งขึ้น ด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือพ่อลูกที่น่าสงสารคู่นี้ให้ถึงที่สุด คุณปรีชาพาทั้งคู่ขึ้นรถแท็กซี่ไปส่งที่โรงพยาบาล หลังจากที่แพทย์ตรวจอาการอย่างละเอียดก็พบว่า พ่อของเจ้าหนูป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ ทางโรงพยาบาลจึงได้ให้ผู้ป่วยนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน 3-4 วัน คุณปรีชาจึงแจ้งกับทางโรงพยาบาลว่า ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลทั้งหมด ตนจะเป็นผู้ออกให้ เจ้าหนูดีใจมาก ก้มลงกราบที่ตักของคุณปรีชาด้วยความตื้นตันใจ หัวใจของคุณปรีชาพองโตคับอกที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก เมื่อกลับถึงบ้าน คุณปรีชาได้ทราบข่าวว่า เครื่องบินที่คุณปรีชาควรจะได้โดยสารไปประเทศฝรั่งเศสในวันนี้ เกิดอุบัติเหตุตกในทะเลมีผู้เสียชีวิตมากมาย ญาติสนิทมิตรสหายทางบ้านต่างมาชุมนุมกันที่บ้านของคุณปรีชาเพื่อฟังข่าว แต่เมื่อเห็นคุณปรีชาเดินเข้ามาในบ้าน ทุกคนต่างรู้สึกแปลกใจและโล่งใจละคนกัน ที่เขาไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด เมื่อคุณปรีชาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ฟัง ทุกคนก็ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณปรีชารอดจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกในครั้งนี้ได้ คงเป็นเพราะกุศลผลบุญที่ได้ช่วยเหลือสองพ่อลูกคู่นั้นเอาไว้นั่นเอง